ก็ไอ้นี่ไง
ก็สวัสดีนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับพี่นุ้ยนะคะ พี่นุ้ย NNK Channel นะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาสอนทำกระทงโบราณนะคะ ที่มันเป็นวงกลมๆนะคะ ไว้ใส่พวกขนมหรือว่าห่อหมกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำนะคะ นี่นะคะใบตองของเรานะคะ ก็เรานะ ทำการนะ ฉีกใบตองนะให้เท่ากับ อะไรนะถ้วยนะคะ นี่แบบวางให้มันได้พอดีแบบนี้นะคะ แบบนี้นะ วางให้ได้พอดีแบบนี้นะคะนะคะ วางได้พอดีแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ทำการเอามีดกรีดนะคะกรีดขอบนะคะ ด้านข้างนะคะนี่นะคะ ก็จะได้ใบตองมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเท่ากับเนี่ยนะคะนี่ถ้วยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะ ขั้นตอนนะคะในการทำในการพับกระทงกันนะคะ
ทงห่อหมก
กระทงใบตองไง
กระทงห่อหมกนะคะนี่ตัดเป็นวงกลมเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาทำการพับ พับตรงข้ามกันก่อนนะคะ กัดตรงข้ามกันก่อน นะคะ แต่ถ้ามีแม็กนะคะ ก็คือจะติดได้เลยนะ ใบตองมันจะไม่เด้งนะคะ นี่นะคะ ก็จะออกมาเป็นกลมๆประมาณนี้นะคะ นี่เลย เราจะใช้ใบตองสองใบนะคะ เอาด้านในประกบเข้าหากันนะคะ แล้วก็พับจีบนะคะ ใบตองนะคะ ต้องนำนะคะ ตัดแล้วก็เอาไปตากแดดก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้มันกรอบไม่ให้มันแตกนะคะ เวลาเราจะทำกระทงนะคะ นี่เลยพับตรงข้ามกันก่อนนะคะ นี่นะคะได้อีกแล้วนะคะ อีกหนึ่งอันนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นทั้งหมดสามอันนะคะ นี่เลยนะคะ เราก็ได้มาแล้วกระทง เอ้ยไม่ใช่ ใบตองสองใบนะคะ เราต้องเอาด้านในนะคะ ด้านนี้นะ มันจะมีด้านเข้มกับด้านอ่อนแบบนี้นะคะ นี่ เอาด้านในนะคะ ประกบเข้าหากันแบบนี้ นะคะ แล้วพี่นุ้ยก็จะทำการเริ่มพับนะคะ นี่เลย นี่
เริ่มพับนี่ตามหญ้าหรือว่าไง
ใช่ตามยาก นะคะ เราต้องพับตรงข้ามกันก่อนนะคะ
รู้สึกว่าหญ้าจะไวมาก
ใช่พี่นุ้ยไม่เคยพับเพิ่งพับครั้งแรก ก็เลยยัง
กระดุกกระดุก
ยัง กล้ากลัวๆอยู่นะคะ
ไม่ต้องกลัว ใบตองเยอะ
ถ้ากลัวนะครับห่อหมกก็จะลงไปอยู่ใต้ซึ้ง นะครับ โอ้โหนี่ของย่าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวรอก่อนเดของพี่นุ้ยพี่จะ
นี่
ของพี่นุ้ยก็สวย
เสร็จแล้ว นี่ไงก็ได้ก็ได้เหมือนกันก็ได้เหมือนกัน
ฮะ
ก็ได้เหมือนกัน
เว้ยทำไมจะไม่ได้เนาะคนเคยเป็นเคยทำได้
นี่ไงเออ
ว้าว
ก็มันก็จะนิดๆหน่อยๆ ก็ <laughs> ถือว่าได้ไง
โอเคถือว่าได้
ง่ายเนี่ย
ไม่นิดๆหน่อยๆ
โอเค
ก็อันนี้นะคะ เทคนิคนะคะสอนวิธีการพับกระทงง่ายๆพี่นุ้ยก็ทำได้พี่นุ้ยก็เพิ่งเคยทำเหมือนกันนี่เลย นะคะถ้าเกิดคนไหนนะคะเห็นคลิปนี้นะคะมีประโยชน์นะคะก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะในช่อง NNK Channel คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย